สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้น เป็นสถานการณ์ที่สร้างผลกระทบต่อเนื่องให้กับสังคมมาอย่างยาวนาน สิ่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนความหวังของคนทั่วโลกรวมทั้งคนไทย ที่จะเข้ามาช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้น นั่นก็คือวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง ขณะนี้ในประเทศไทยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข้ามาแล้ว รวมทั้งได้เริ่มทำการฉีดให้กับ สี่ กลุ่มนำร่อง ที่มีความจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนก่อน อันประกอบไปด้วยบุคลากรด่านหน้า และบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรค เนื่องจากกลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อ หรือหากได้รับเชื้อแล้วมีโอกาสติดเชื้อรุนแรงได้ ในส่วนของอาการข้างเคียงหลังได้รับวัคซีน สามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ประเภทคือ ผลข้างเคียงที่ไม่ได้เกิดจากวัคซีน และผลข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีน ในส่วนของผลข้างเคียงที่ไม่ได้เกิดจากวัคซีนนั้น มักเกิดจากความวิตกกังวล ความเครียด หรือสภาพจิตใจของผู้รับวัคซีน เช่น เป็นลม ส่วนผลข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีน อาจพบได้ แต่มักพบในระดับที่ไม่รุนแรง ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีว่าร่างกายของเราตอบสนองกับวัคซีน เช่น อาการปวดเมื่อย หรือมีไข้ต่ำๆ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือกลุ่มคนที่มีอาการแพ้รุนแรง เช่น ไข้สูง มีจุดเลือดออกจำนวนมาก แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ผื่นขึ้นทั้งตัว ปวดศีรษะรุนแรง อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง ปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรง ชัก หมดสติ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นทันที หากมีอาการดังกล่าว ควรรีบแจ้งแพทย์ทันที หรือโทรไปที่สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรอสังเกตอาการเป็นเวลา สามสิบ นาทีหลังการฉีด ซึ่งจะทำให้สามารถทำการรักษาได้ทันท่วงที และถึงแม้จะได้รับวัคซีนแล้ว แต่ก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อและรับเชื้ออยู่ เพราะประสิทธิภาพของวัคซีนที่วัดผลได้ในขณะนี้ คือสามารถลดโอกาสเจ็บป่วยและเสียชีวิต แต่ยังไม่สามารถวัดผลในเรื่องของการลดโอกาสในการติดเชื้อได้ ซึ่งขณะนี้อยู่ในกระบวนการพัฒนาต่อยอดต่อไปในอนาคต เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันและควบคุมโรค ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุด คือหลักสี่เสาประกอบไปด้วยวัคซีน การล้างมือ การสวมหน้ากากอนามัย และการเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเอง